มาลัยวันเปิดวง หกเจ็ดทับหกแปด น้องอุ๋งอิ๋งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังและเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับ นี่เป็นรายได้ที่สุดยอดนะ เมื่อคืนนี้ ใครได้ดูกลุ่มปิดบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยดิ <laughs> ลุงซื้อกลุ่มปิดไปนะครับ ออยอดคนดูในกลุ่มปิด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กว่าณปัจจุบันนะ สี่ร้อยสี่สิบสอง หรือประมาณนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา อ่า คลิปให้ดูด้วยเล็กรายละเอียดนะ เป็นอะไรที่ สุดยอด ในเรื่องการเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ตื่นตาตื่นใจทุกฤดูกาลคือพัฒนาแบบ ก้าวกระโดดอย่างมากนะครับอย่างมากจาก ลุงดูการเปิดฤดูกาลมาเป็นครั้งที่สอง เปิดฤดูกาลครั้งแรกไม่ได้ดูเพราะว่ายังไม่รู้จักหมอลำยังไม่รู้จักน้องอิงเนาะน้องอิงเข้ามา มันมันเปิดฤดูกาลไปแล้ว นะเหลืออีกประมาณ สามหรือสี่ เดือนเนี่ยจะปิดฤดูกาลนะถ้าจำไม่ผิดแล้วมกราเนาะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนา ปิดกรกฎาเอ่อ น้องอิงเข้ามาประมาณเปิดฤดูกาลแล้วประมาณสามเดือน สามถึงสี่ เดือน หลังจากนั้นก็มาดูตอนปิดฤดูกาลของปีแรกที่น้องอิงเข้ามาก็ สะใจฮะ บอสโจให้มาลัย เป็นของขวัญหนึ่งล้านบาทในการปิดฤดูกาล ครั้งแรกที่น้องเข้ามาอยู่ในวงนะครับรวมทั้งมาลัย ที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้ครั้งนั้นก็สักประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองล้านเศษๆมั้ง หรือล้านปลายๆอะไรประมาณนี้แหละล้านปลายๆนะไม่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 เยอะเท่าครั้งที่สอง แล้วก็ต่อมาเป็นช่วงเปิดฤดูกาลที่สอง ของน้องอิงก็ได้มาลัยหลายแสนนะไม่ถึงล้านครั้งที่สองไม่ถึงล้านเพราะพ่อกรรชัยยังไม่ได้ไลฟ์สดมาลัยทิพย์ พ่อกรรชัยยังไม่ได้ไลฟ์สดมาลัยทิพย์ แล้วก็มา ปิดฤดูกาลที่สองที่น้องอิงมาอยู่ด้วยเนี่ย มาลัย สองล้านสี่ นะที่น้องพูดอะสองล้านเศษเศษ สองล้านเศษเศษนะเพราะว่าพรชัยไลฟ์สดได้ล้านเศษเศษแล้วก็บ้านฮักรวบรวบรวมกันอีก เกือบเกือบล้านรวมโน่นนี่นั่นก็ประมาณสองล้านเศษเศษ ปิดฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้ว แล้วฤดูกาลนี้ เปิดฤดูกาลน้องอิงได้เท่าไหร่จากเมื่อคืนเนี่ยจากการประเมินแล้วก็ดูภาพรวมจาก มาลัยที่เห็นนะวิเคราะห์จากมาลัยที่เห็นเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยด้วยครับ ขอสักแสนผู้ติดตามภายในสิ้นปีนี้เนาะตอนนี้ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าแล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ซีโอมอุ้ยเพียงเพียงนะแสนซับ <laughs> น้องอิงนี่สุดยอดนะครับสุดยอดเป็นคนที่ สามารถที่จะ ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักและติดตามได้แบบสุดๆสุดๆคนหนึ่งเลยนะ ลุงนี่นับถือในใน ความมหัศจรรย์ของลูกสาวเลยเป็นอะไรที่สุดยอดนะ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงของวงน้องมาในวงสาวน้อยเปลี่ยนแบบ ก้าวกระโดดทุกฤดูกาลเลยนะ ฤดูกาลแรกที่เราเห็นในการเปิดฤดูกาลก็เปลี่ยน สไตล์ของเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ฉากอืมเปลี่ยนสไตล์ของฉากจาก ยุคก่อนหน้านั้นที่น้องเข้ามาแล้วยังไม่ได้ปรับปรุงทั้งชุดเชิ้ตไม่ได้ปรับปรุงพอมาฤดูกาลที่สองของน้องอิงเนี่ย ทั้งฉากทั้งชุดปรับปรุงแบบสุดอลังการสุดติ่งเลยนะตอนนั้นนะ แต่แต่ยังไม่มีจอ แอล อี ดี เยอะยังไม่มีรูปแบบการแสงสีเสียงแบบสุดเหมือนฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยนะณเมื่อวานเนี่ยที่เปิดเนี่ย โอ้โหต้องปรบมือจริงๆนะครับ บอสโจซอนุชยอมลงทุนมากขนาดนี้ เอ่อเจ้าภาพจะไม่แน่นได้อย่างไรเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ประทับใจแต่ฤดูถ้าคือถ้าไปให้สุดๆแล้วฤดูกาลต่อถัดไปเนี่ยบอสโจจะทำยังไงนะคิดหนักแน่เลย <laughs> เราก็คิดแทนไม่ได้ สุดยอดเห็นบอสโจ ทุ่มเทขนาดนี้เราก็สนับสนุนนะครับไปดูกลุ่มปิดแบบมันๆนะครับ สนุกสนานแล้วก็การแสดงเมื่อคืน ก็ไหลลื่นดีไหลลื่นได้ดีมากเลยแล้วลูกสาวสวยสุดๆสวยมากนะ สวยแบบ ดูโตขึ้น entertain มากขึ้นคำพูดคำจา ดีขึ้นนะเสียงมาแล้วจากหายไป สองสามวันเนาะฉีดยาพักผ่อนเต็มที่ก็เสียงมาแต่อาจจะไม่ได้เต็มที่เนาะน้องก็ร้องเพลงให้ได้สนุกสนาน เมื่อคืนนะมีเขาเรียก เทวดานะ พรมน้ำมนต์มาสองสามยกใหญ่ๆ <laughs> กว่าจะได้แสดงจริงก็ประมาณ เกือบห้าทุ่มอะไลฟ์สดอะ แล้วมาเลิกตอนเจ็ดโมงเช้านะครับก็มีเปาะแปะปุ๊บไม่รู้ว่า เอ่อก็บอกว่าคาดการไม่ได้หน้าฝนอย่างว่าแหละอย่างบอสโจว่า เอาที่แล้วหลบพายุก็หลบพายุมาเจอพายุ นะแต่ยังดีที่ยังยังเปิดให้เล่นได้ ไม่ได้เลื่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดเปิด เปิดฤดูกาลแล้วก็เดี๋ยวมีงานนะจะไม่มีเวลาเปิดฤดูกาลไหนอีกนะขนาดเลื่อนมานะครับยังพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ยังเยอะพอสมควรเลยล่ะถามว่าเยอะมากๆเหมือนวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไหมไม่เพราะว่าเลื่อนออกมาแล้วก็ อยู่เป็นวันธรรมดาถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์แบบคราวที่แล้วตะลึมตึมตึมแน่นอนแน่นอนเพราะว่า ทำประชาสัมพันธ์ดี นะเป็นวงที่ทำประชาสัมพันธ์ดีแล้วก็วันนี้มา featuring กับ อ ของ featuring กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะหรือโตเกียวมิวสิก <coughs> ยิ่งทำให้พลังคน เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายเข้ามาเยอะมาก มาดูเยอะนะครับ ก็โอ้โหตอนเช้าเต้ยลาแต่ละคนก็ มาลัยไม่น้อย นะแต่ละคนนะทั้งคนเก่าคนใหม่มาลัยไม่น้อยเลย แต่ เห็นพีคสุดๆก็มีอยู่น้องอิง ที่เห็นนะน้องอิง เอ่อพระเอกวัดเอ่อ ใครอะน้องมานะ ที่เห็นเยอะๆนะครับสองสามคน เยอะเยอะสุดๆเยอะกว่าเขาอะอะไรเงี้ย ส่วนคนอื่นก็ได้ประปรายแต่ก็ถือว่าเยอะนะครับเปิดฤดูกาล ของวงวงหนึ่งได้มาลัยขนาดก็สุดยอดส่วนอีหลานะครับได้มาลัย อะไรอย่างไรบ้างมาลัยของอีหลานะครับอันมาลัยแรกมาลัยทิพย์ของพ่อกรรชัยก็แสนเศษเศษเอ้ยล้านเศษเศษนะครับ ล้านเศษเศษมาลัยบ้านฮักนี่ก็ ประมาณสักหกหลังที่เห็นนะหกหลังใหญ่ๆเฉลี่ยอยู่ที่หลังละ สี่หมื่น ก็สองแสนสี่ นะ พ่อกรรชัยล้านหนึ่งมาลัยบ้านฮักอีกหลังละสี่หมื่นพอเฉลี่ยนะครับก็สองแสนสี่หกหลัง แล้วก็มาลัยของ มาลัยทิพย์บ่าวโทนอีกสักประมาณ แสนหนึ่ง นะก็เป็นสามสามแสนสี่ไม่รวมล้านนะล้านเอาไว้ที่หลังนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นก็เป็นมาลัยของ พ่อ แฟนเพจพ่อฮักแม่ฮักแฟนเพจพ่อแม่อุ้งอิงอีกสัก แสนหนึ่ง นะครับก็เป็น สี่แสนละ แล้วก็ต่อมาเป็นมาลัยของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาลัยรวมอะ มาลัยรวมของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกแสนหนึ่ง ห้าแสนแล้วก็สุดท้ายคือมาลัยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แต่ละคนมาลัยแยกแต่ละคน รวมๆอีกสัก แสนห้า คือมาลัยนอกไม่รวมมาลัยใหญ่มาลัยทิพย์ของพ่อกรรชัยนะ อย่างอย่างเช่นมาลัยเดี่ยวๆอย่างเช่นแม่ฮักบุรีรัมย์ พ่อฮัก ต่างๆพ่อท็อปพ่ออะไรเยอะแยะมากมายที่อ่านไม่ทันแล้วก็ศรีสะเกษสร้างบ้านสองหมื่นเนี่ยรวมๆทุกมาลัยไม่นับมาลัยล้านเนี่ยรวมๆประมาณห้าแสน สรุป น้องอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัย โดย ประมาณของฤดูกาลนี้มาลัยเปิดวงนะ ล้านห้าบวกบวก ล้านห้าบวกบวก เป็นอะไรที่สุดยอด เป็นสาม สามครั้งติดต่อที่น้องได้มาลัยล้านนะครับ ครั้งแรกไม่ติดต่อเลย ครั้งแรกได้ตอนปิดฤดูกาลแรก ที่น้องมาอยู่ก็คือบอสโจให้ล้านหนึ่ง ครั้งที่สองเอ่อ ไม่ได้ล้าน ครั้งที่สาม ปิดฤดูกาลฤดูกาลที่สอง พ่อกรรชัยไลฟ์สดได้ล้านหนึ่งและครั้งที่สามครั้งสุดท้ายที่ได้มาลัยหลักล้านก็คือเนี่ยครั้งเนี้ย ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามนะที่ได้มาลัยหลักล้านครั้งเนี้ย จากการไลฟ์สดของพ่อกรรชัยเนี่ยเป็นมาลัยทิพย์ไปอีกล้านหนึ่งเบ็ดเสร็จ เฉพาะมาลัยที่น้องมาอยู่ในวงนี่ก็ สี่ล้านบวกบวก มาลัยนะ สี่ล้านบวกบวกบวกเท่าไหร่ไม่รู้ นี่แหละครับความฮักความแฮมที่มีต่อลูกสาวเนาะสุดยอดจริงๆนะก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้ลูกสาวก็สวย ร้องได้ดีถึงเสียงจะไม่สุดแต่ก็ประทับใจใครประทับใจเหมือนลุงคอมเมนต์มาด้วยนะ <laughs> เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะช่องบ้านทุ่งคาเฟ่และมาจังหวัดกาญแวะเวียนมาร้านบ้านทุ่งคาเฟ่เนาะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>